หมดเลยใช่ไหมสามบ่อ ใช่ครับแถวบน ก็จะมีแถว
คำว่าตาดีกานะครับก่อนที่จะไปเรียนรู้ว่าตาดีกาเนี่ยขอย้อนไปนิดนึง สมัยก่อนเนี่ยเรียกว่าสกอลอมาลายูคือชาวบ้านจะเป็นเสาหลักในการสร้างกอลอมาลายูคือเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเพื่อให้เด็กๆในหมู่บ้านเนี่ยได้มีโรงเรียนที่เกียรติ หรือสถานที่ที่อบรมหรือตรบียะห์ในสั่งสอนในศาสนาพอมาหลังๆเนี่ยในได้มีการบัญญัติ ถ้าจะไม่ผิดในพรบอะไรนะในสมัยปีสองห้าสี่ศูนย์มาเริ่มใช้คำว่าตาดีกาคำว่าตาดีกาเนี่ยเป็นคำย่อมาจาก ตาเนี่ยคือตามันตามันหรือเออเออสวนหรือสถานที่ตามันดีเนี่ยคือดีดิกันคือสั่งสอนหรืออะไรนะสอนคำว่ากาเนี่ยคือการเนาะการเนาะคือเด็กๆถ้ารวมเข้ามาคือสถานที่เรียนหรืออบรมศาสนาให้กับเด็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านก็เรียกสั้นๆคือว่าตาดีกา
Oh, a little bit. Yeah. وما كنا له وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
ในโรงเรียนตาดีกาก็คือโรงเรียนสอนศาสนา ในระดับฟัรดูอีนก็คือระดับเบื้องต้น นะครับ ก็ มีการเรียนการสอนเพราะว่าศาสนาอิสลามเน้นเรื่อง การเรียนรู้แล้วก็การปฏิบัติศาสนกิจในศาสนาจำเป็นนักเรียนต้องรู้ คำว่าตาดีกาก็คือ เด็กๆนะจะมาเรียนเมื่อก่อนเนี่ยจะเรียนตามบ้านครั้งแรกๆเรียนบ้านใครบ้านมันไม่ไม่มีนะพอตอนหลังก็รวมกลุ่มเป็นโรงเรียนที่ไม่นะ ระยะหลังสุดเนี่ยก็จะมาอยู่ที่มัสยิดเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งเมื่ออยู่มัสยิดก็จะมีคณะกรรมการมัสยิดรับผิดชอบ ซึ่งเงินเดือนอะไรของครูอะไรก็แล้วแต่จิตศรัทธา ไม่กำหนดว่า เท่าไหร่นะครับ หาได้เท่าไหร่ก็ให้ให้เด็กอยู่ไปบางที่เด็กอยู่ก็สละสิทธิ์ไม่เอาค่าตอบแทน เนี่ยคือการเรียนศาสนาที่เป็นหัวใจสำคัญของคนมุสลิมในสามจังหวัดภาคใต้ส่วนที่อื่นก็ก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าบ้านเราเราจะเห็นโรงเรียนตาดีกาหมดมีตอนนี้ มีตามมัสยิดทุกมัสยิดจะมีตาดีกา เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ปลูกฝังเด็กในเบื้องต้นนี้ นะครับพอเด็กโตขึ้นมาแล้วยากที่จะให้เข้าใจศาสนาที่ลึกซึ้งพอแล้วก็จะปฏิบัติติดตัวไปนะครับเป็นเรื่องสำคัญก็คือศาสนานี่สอนให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะศาสนาอิสลามเนี่ยเน้นเรื่องความสะอาด ความสะอาดความ ความสะอาดและความซื่อสัตย์ความสุจริต และก็เป็นคนซื่อตรงที่จะอยู่ในสังคมร่วมกัน โดยรับรู้ของศาสนาอื่นด้วย เราจะอยู่ในสังคม ที่พหุวัฒนธรรมมันต้องศาสนาต้องเข้มข้นถ้าศาสนามาก่อน การอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรมก็จะไม่มีไม่มีปัญหา เพราะว่าเข้าใจ ในหลักศาสนาก็เขาเปิดให้ คุณจะ รับนับถือศาสนาได้ศาสนาใดก็ได้เป็นเรื่องของต่างคนต่างทำ และต่างคนต่างอยู่ในกรอบของศาสนาตัวเองมันก็จะไม่มีปัญหาในการอยู่ร่วมกันในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Allahu Akbar. Tahiyat. Tak bunyi. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Assalam.
ความรู้ในระดับตาดีกาเนี่ยมีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเรามองคนมุสลิมเรามองนักศึกษานักเรียนเนี่ยส่วนมาก จากการที่ได้พบเนี่ย จากการที่ได้พูดคุยกันเช่นเช่นเช่นกับชาวบ้านเนี่ย ความรู้ทุกอย่างล้วนบอกเกิดคือมาจากตาดีกา การละหมาดการที่เด็กคนหนึ่งจะท่องจำชื่อมาลาอิกัตการที่เด็กคนหนึ่งจะท่องจำชื่อนบีการที่เด็กคนหนึ่งจะเรียนรู้มารยาทต่างๆเนี่ยก็ริเริ่มมาจากตาดีกาฉะนั้น ไม่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าฉันเนี่ยไม่เรียนตาดีกาฉันจะไปเรียนสามัญฉันฉันจะไปเรียนใน ในมัธยมศึกษาเลยอันนี้จากการที่สัมผัสคือความรู้ของตาดีกาเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นพื้นฐานเป็นเป็นความรู้พื้นฐานเช่นการละหมาดการถือศีลอดการจ่ายซะกาตหากว่าเด็กที่ไม่ได้ผ่านตาดีกาเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่า พอเข้าในระดับมัธยมหรือประถมในระดับที่สูงขึ้นไปเนี่ยเด็กบางคนอาจจะทำไม่เป็นอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้เป็นนาจิสนะอันนี้ทำให้ละหมาดไม่ซ้อนะอะไรประมาณนี้
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. พอหลังจากที่ว่าเราเริ่มต้นด้วยการสอนอัลกุรอานแล้วเราก็ท่องจำอัลกุรอานท่องจำดูอาเราก็จะมาเริ่มการอ่านภาษา ยาวีภาษายาวีโดยที่ว่าเริ่มที่การรู้จักพยัญชนะ จากที่พยัญชนะยาวีกับพยัญชนะอาหรับนี้จะมีข้อแตกต่างกัน Wa satu itik. Ho. Nak sore-sore ke nak baca ramai-ramai? Ha, ramai-ramai. Ha. Tunjuk tek. แล้วก็วิธีการที่เราจะสอนพยัญชนะจะให้เด็กจำเราก็มีเทคนิคในการสอนโดยที่ให้เด็กให้รู้ว่าพยัญชนะแต่ละพยัญชนะมีจุดตรงไหนโดยให้เด็กท่องทีละตัวแล้วมือต้องชี้ตาต้องดูเพื่อเน้นย้ำทุกครั้งที่อ่านพยัญชนะเพื่อให้เด็กได้จำ Huruf fasih bahasa Jawi. Alif bunyi A. Ya bunyi I. Waw bunyi U. Alif ni dah bunyi ni, alif ni. Ha, bacaan Jawi. Dan ni bacaan Jawi buka muka empat belas. Muka empat belas, muka empat belas. Wa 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 satu titik. Ta dua titik.
เด็กที่เข้ามาเรียนตาดีกาเนี่ยก็เราจะรับตั้งแต่อายุอายุห้าขวบหรืออนุบาลสองอนุบาลสามนะครับแล้วแล้วก็ชั้นปีที่หนึ่งก็จะเทียบกับสามมันก็ชั้นปหนึ่งก็ตาดีกาที่นี่ก็จะเรียนชั้น A แล้วก็ชั้น B แล้วก็ชั้นหนึ่งถึงหกนะครับในส่วนของรายวิชานั้นก็คือจะมีจะประกอบทั้งหมดเก้าสาระการเรียนรู้แล้วก็สองสาระเพิ่มเติมในส่วนของเก้าสาระการเรียนรู้เนี่ยอาจจะอาจจะพูดแค่สองสามสาระก็คือในสาระแรกก็คือในสาระวิชาอัลกุรอานแล้วก็อัตตัฟซีรนะครับอัลกุรอานคือคือบทบัญญัติคือรัฐธรรมนูญของคนมุสลิมของคนอิสลามที่จะต้องนำอัลกุรอานเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวัน
เป็นอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลนราธิวาส ก็เมื่อเกษียณอายุราชการก็ทางโตอิหมัม มัสยิดยุมียะห์ก็ ได้ขอความช่วยเหลือให้มาดูในเรื่องตาดีกาโดยเฉพาะ ด้านวิชาการ การเรียนการสอนและก็ การพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพก็เริ่มตั้งแต่ จัดทำเรื่องเงินเดือนของเจกูหรือว่าครูที่สอนศาสนาอิสลาม เพราะว่า เราไม่มีงบประมาณในเรื่องจากรัฐที่จะบำรุงและตอบแทนค่าตอบแทนการสอนของ ครูสอนศาสนา แต่ระยะหลังนี้ก็จะมีสช สำนักงานการศึกษาเอกชนก็มาสนับสนุนในด้าน เงินเดือนและก็ส่วนหนึ่งก็มาจากงบที่ผู้ปกครองจ่ายค่าเทอมอีกส่วนหนึ่งก็จากบริจาคของมัสยิดมาสนับสนุน อาเจกูหรือว่าครูสอนนี่ประมาณ สิบสาม สิบสี่คน ก็ตกประมาณได้ต่ำสุดก็สามร้อยยี่สิบบาท สูงสุดก็สามร้อยแปดสิบบาท ค่าจ้างสอนเรื่องค่าจ้างก่อนเพราะว่าขวัญกำลังใจของผู้สอนนี่มันอยู่ที่ค่าตอบแทนด้วย
Pas sebelum kita makan, kita kena baca doa. Sebelum nak baca doa, kita kena basuh. Ah, kena basuh tangan, baca doa. Sebelum nak makan tu, kita basuh tangan. Adab makan tu, satunya kita kena basuh tangan. Yang duanya kita kena baca doa. Doa tu kita kena sebut doa hak kita tu hewi rezeki kepada kita hari pada hari ni ni ke tu hewi rezeki kita, kita kena doa video. Bukan wi ke dia, wi kita diri, doa wi kita diri, tapi kita kena syukur ti Allah hai rezeki keเราวันนี้ว่าให้อะไรมากแก่เราวันนี้ Baca bismillah tu เพื่อที่เราsyukurต่ออัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้rezekiแก่เราวันนี้ยอ Sudah makan kena baca Alhamdulillah ที่อัลลอฮ์ให้rezekiแก่เราวันนี้ว่าrezekiนี้ที่อัลลอฮ์ให้ให้เราberkatค่ะ Ya, ha kena jemput hak depan kita dulu. Pas jangan kita tomok makan cepat hak kita wehi. Jip cepat ananไม่ได้ในอิสลามไม่ได้ อย่าเจาะจงเลยเหาะนี่อย่าkenaแบ่งปันให้คนอื่นกินด้วย Adat tidur satu kita kena belum kita nak tidur tu kita tidur dengan ada air semaya. Kita kena ambil air semaya dulu. Lepas kita tidur tu kita kena adab paling paling muka pergi kepada kiblat. Lepas lo lepas tu kita ambil tangan kita ni tak di pipi. Hadap kiblat tu lah ambil tangan kita kiang pergi ke kiblat tu lepas tak di pipi. Sok tu sunnah Nabi. Sudah Nabi. Lepas kita kena baca doa. Nak tidur tu kena baca doa. Allahumma ahyana wa amutu. Ha, baca doa nak tidur. Baru bangun tidur kita kena baca doa. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. ที่อัลลอฮ์ให้เราตื่นมามีชีวิตอีกวันหนึ่ง Muka kita kena hadap ke kiblat.
วิชาคละก็คือแนวปฏิบัติของมุสลิม ซึ่งมีกำหนดในในในหะดีษต่างๆครับก็คือมารยาท ซึ่งเน้นเรื่องมารยาทเรื่องความเป็นอยู่การให้เกียรติคนอื่นการรับการการรับรู้ศาสนาอื่น ในแง่ที่ดี ก็เป็นมารยาทที่อยู่ในสังคมก็คือ ศาสนาอิสลามนี้เน้นถึงความสะอาดเป็นหลัก ก็คือเวลาจะทานอาหารจะละหมาดนี่ก็ละหมาดห้าเวลาก็ต้องล้างหน้าล้างมือห้าเวลา นอกจากนั้นเวลาทานอาหารเวลาอะไรเนี่ยเขาบอกหมดเลยต้องสะอาดความเป็นอยู่ก็ต้องสะอาดและก็ การดูแลในเรื่องสุขภาพตัวเองเนี่ยต้องความสะอาดเป็นหลักซึ่งเน้นมากแต่ การปฏิบัติถึงนั้นเราต้องสอนเด็กในตาดีกานี่แหละให้ให้เน้นในเรื่องการปฏิบัติตัวเองถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้เนี่ย ในที่เรียนโรงเรียนตาดีกาเนี่ยมันก็จะ ไปไม่ได้ในสังคมก็คือก็เป็นแบบ ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหลักศาสนาซึ่ง ศาสนาอิสลามเนี่ยเป็นศาสนาที่ให้เกียรติ คนมากที่สุดเลยนะครับทางด้าน การปฏิบัติในชีวิตประจำวันและก็การทำงานร่วมกันในในใน ในสังคมต่างๆถ้า เด็กได้เรียนรู้เด็กก็จะนำสิ่งเหล่านี้เนี่ย ไปติดตัวไปและก็สามารถอยู่ในสังคมที่มีเกียรติ
اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين.
ด้วยบริบทที่จากประสบการณ์ที่สอนเราจะเห็นว่าการใช้ภาษามาลายูส่วนใหญ่คือเราจะไม่ได้คลุกคลีเป็นภาษาท้องถิ่นส่วนใหญ่เราจะใช้เป็นภาษาไทยในการสื่อสารเช่นวิถีชีวิตการใช้ในครอบครัวก่อนคือส่วนใหญ่ในครอบครัวในเมืองเขาจะใช้การสื่อสารเป็นภาษาไทยทำให้เด็กรุ่นหลังๆจะไม่รู้จักภาษายาวีคำที่ใช้ก็จะไม่ใช้ไม่เป็นไม่รู้จักภาษายาวีเรียกว่าอะไรพอเรามาครอบครัวส่งมาให้ตาดีกาเราก็เลยเห็นความสำคัญตรงนี้ว่าเราต้องเริ่มในการ สอนเป็นภาษามาลายูเป็นคำศัพท์ภาษามาลายูแต่เมื่อในเด็กมีพื้นฐานไม่เหมือนกันเราก็ได้เห็นว่าเราต้องสอนไปควบคู่กันเพื่อที่จะให้เด็กได้เรียนรู้ร่วมกันทั้งสามภาษา แล้วก็เด็กก็จะมีความสุขในการเรียนถ้าเราไม่เสริมด้วยภาษาไทยเด็กก็จะเอออเอออตามภาษาของเด็กก็ไม่ด้วยความที่ว่าเด็กก็ไม่อยากจะมาเพราะตัวเองไม่รู้คำศัพท์เหล่านี้
จำเป็นมากในการ ให้เด็กได้ผ่านตาดีกาเพราะอะไร เพราะตาดีกานี่ก็จะ ปลูกฝังอิหม่ามในตัวเองของนักนักเรียน นักเรียนถ้าติดมีอิหม่ามในตัวเองมีอัลกุรอาน มันก็จะเป็นมุสลิมที่สมบูรณ์แบบการเป็นมุสลิมสมบูรณ์แบบนี่ก็เป็นมุสลิมที่มีคุณภาพและก็สังคมยอมรับ หลายคนที่สำเร็จที่ทางศาสนาหลายคน ถ้าเรา ดูที่โดดเด่นที่สุดก็คือ ดอกเตอร์สุรินทร์พิศสุวรรณก็คนหนึ่งที่ เรียนตั้งแต่ระดับต้นๆของศาสนามาเลยคุณพ่อคุณแม่เขาจะตั้งโรงเรียนต่างๆแต่ว่าเขาก็ได้เรียนมาอย่างดี นี่ทำให้สังคมอะไรนี้ก็เปลี่ยนแปลง ก็ทางทางบ้านเราก็หลายคนที่ประสบผลสำเร็จที่จากเรียนมาทุกอย่างนี่ก็จะอยู่ในสังคมได้
Takbir. Allahu Akbar. Baca Allah Akbar kabir dengar.
ถึงรุจิกาญ รอมาลี สวัสดีรุจิกาญ จำเราได้ไหม ตอนนี้เรากำลังเรียนโรงเรียนในโรงเรียนตาดีกา เราเรียนเรื่องคุณธรรมจริยธรรมของเยาวชน สนุกมากเลยนะ แถมยังได้ความรู้ด้วย ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ แล้วเธอล่ะ เป็นอย่างไรบ้าง โรงเรียนที่เธอเรียนอยู่มีโรงเรียนตาดีกาไหม แล้วเรียนเรื่องอะไรบ้าง ถ้าเธอว่างอย่าลืมเขียนจดหมายมาเล่า